พี่กุ๊กแกะวันนี้จะมาอ่านมานาประจำวันนะคะ วันจันทร์ที่ 2 ธันวาคม อีกด้านของความรัก โรงแรม
ห้ามไป
พระกรุณ
โม่กันที่จะไปครับ
คุณพระเมตตาคุณ และ
ไม่ขึ้นครับ
สันติสุขจากพระเจ้าพระบิดา
พร้อมแล้วนับ
และจาก
1 2 3
พระเยซูคริสต์ พระบุตรแห่งพระบิดา
พี่ปื้มวันนี้จะไปไหนกันครับ
จะดำรงอยู่
จะไปแดนครับวันนี้จะไปเที่ยวแกนครับ
กับ เราใน
หนูเหรอครับ
ความจริง
โอ้มาแล้วครับ
และในความรัก
ติดก้อนหินอีกแล้วรถโม่ไม่ไปแล้ว
2 ยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 3
เข้าแล้วเข้าแล้ว ตกถนนแล้ว
โรงแรมแบบชาว โรมันสมัยพระเยซูเรียนมีชื่อเสียงไม่ค่อยดีนัก ครูสอนศาสนา ยิว จึงไม่อนุญาตให้ฝากแม้กระทั่งวัวใน ไว้ที่โรงแรม เมื่อสถานที่ ไม่ดีอย่างนั้น คริส ตีที่เดินทาง ในสมัยนั้นจึงมัก จะไปพักที่หมู่บ้านผู้ชื่อแทน ในบรรดา ผู้คนที่ เดินทาง ในยุคนั้นมี ผู้สอนผิด ซึ่งปฏิเสธว่าพระเยซูเป็นพระ เมสสิยาห์ ผู้ด้วยเหตุนี้ จดหมายของ ยอห์นฉบับที่สอง จึงบอกผู้ อ่านว่ามี บางเวลาที่ไม่ได้การ ตอบรับ ยอห์น กล่าว ในจดหมายฉบับก่อนว่าผู้สอนผิดเหล่านั้น คือผู้ปฏิเสธพระคริสต์คือปฏิเสธพระบิดาและพระบุตร ท่าน ขยาย ความ ใน2 ยอห์น ว่า ผู้ที่เชื่อพระเยซูเป็นพระเมสสิยาห์ มีทั้ง พระบิดาและพระบุตรข้อที่ 9 ท่านยังเตือนว่าถ้าผู้ใด มาหาท่านและไม่นำ พระวจนะ นี้มาด้วย อย่ารับเขา หรือ อย่างนั้น และอย่าสวัสดี กับเขาข้อ 10 การต้อนรับผู้ที่สอนผิดคือ การมีส่วน การคนรอ หาพระเจ้า จดหมายฉบับที่สองของยอห์น ทำให้เราเห็นอีกด้านหนึ่งของความรักของพระเจ้า เรารับใช้พระเจ้า ผู้ทรงต้อนรับ ทุกคน แต่ความรักแท้จะไม่มีรักของพระเจ้า เรา รับ พระเจ้า ผู้ ทรง ตอบรับ ทุก นี่ค่ะพี่เกมมันจะมาอ่าน มานาประจำวันนะคะ วันอังคารที่ 3 ธันวาคม ซองจดหมายหายไป มัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 20 จง สำพัน สมบัติไว้ในสวรรค์ที่ไม่มีแมลง จะกินและ สนิมจะกัดและไม่ได้ขุดขี ช่อง ลักเอาไปได้ ผมเจอสิ่งนี้ขณะที่เดินทางกลับบ้าน ไปเยี่ยม ครอบครัว ที่อิน พื้นที่ ผมเหยียบ ขึ้น ผมขึ้นมา ทั้งที่สุญญากาศเปิดอยู่และแปลกใจที่พบเงิน $100 อยู่ในนั้น มีคน มีคน ทำเงิน$100หายและอาจกำลังจะตื่น ตระหนก ผมให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ พบพนักงานที่ปั๊มเพื่อ ใครจะติดต่อ กลับคืน แต่ไม่มีใครติดต่อมาเลย มีเจ้าของเงิน และทำหายคริสต์ สมบัติฝ่ายโลก มัก เป็น เช่นนั้น บางทีหายบ้าง บางทีถูกขโมย หรือถูกใช้อย่างสิ้นเปลือง อาจหายไป การ จับลงทุน ที่ขาดทุนหรือ ตลาด ซึ่ง เราควบคุมไม่ได้ แต่พระสมบัติใน สวรรค์ ที่มี ในพระเยซูไม่เช่น คือความ ผัด สมบัติที่ เล่าหายที่ปั๊มน้ำมันหรือที่ไหนก็ตาม ด้วยเหตุนี้พระสิริจึงสอนให้เราสำนึก พระสมบัติในสวรรค์ เรา ทำได้โดยการกระทำดีดีมากๆ หรือ มั่งในความเชื่อโดย ช่วยเหลือผู้อื่น ด้วยความรักและบอกเขา เรื่องพระเยซูเมื่อ พระเจ้านำ และเสนอ กำลังเราให้ทรัพย์สมบัติ นิรันดร์ในขณะที่ คอยรอ อนาคตนิรันดร์ ที่จะให้อยู่กับพระองค์ สัปดาห์นี้คุณ จะทำให้เพื่ออนาคตนิรันดร์บ้าง ทำทุกอย่างจึง ใช้ทรัพย์สมบัติในโลกให้ดีเพื่อลงทุนที่ประโยชน์ในสวรรค์ พระเจ้าที่รักเราขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่พระองค์มอบ ให้โลกนี้ ทั้งเงินทอง บ้านและสิ่งอื่น ขอทรงช่วย ให้เราไม่ยึดถือในสิ่งเหล่านี้ขณะที่ทรัพย์สมบัติ ที่นิรันดร์มากขึ้นขอบคุณค่ะเกม สนับสนุน คนหลอกลวงที่เป็น ภัยต่อตัวเอง และ ผู้อื่นและเจ้าทรงโอบกอด คนที่เข้ามาหา พระองค์ด้วยสำนึกผิด แต่พระองค์ไม่ต้อนรับความหลอกลวง วันนี้คุณ จะสะท้อนความรักของ พระเจ้า ในความสัมผัส ได้อย่างไร เมื่อ มีเรื่องอะไรเป็นพิเศษในชีวิตคุณหรือ คน รอบข้างที่ ต้องจัดการ อย่าง ตรงไปตรงมา พระบิดาพระองค์ทรง รักเรา ในความจริง พระองค์ โปรดช่วยให้เราส่งต่อความรัก สู่ ผู้อื่นด้วยพระคุณที่มั่นคง ที่มาจากพระวิญญาณ ของพระองค์เพียงผู้เดียวขอบคุณค่ะพี่ลูกเกม